ชรัสยังช็อก เบสวี นักร้องดังจากไปกระทันหันเผยป่วยทำงานหนักพักผ่อนน้อย ชรัสยังช็อก เบสวี นักร้องดังจากไปกระทันหันเผยป่วยทำงานหนักพักผ่อนน้อยฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาที ณ เมรุวัดโบสถ์ย่านซื่อ เมื่อเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาทีวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานบริเวณศาลาการประเรียน วัดโบสถ์ย่านซื่อ ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองอ่างทอง ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีรดน้ำและสวดอภิธรรมศพเบสวี พัชรยากร นักร้องและพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง ที่เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันช็อกวงการบันเทิงและวงการข่าว หลังเข้าทำการรักษาตัวได้ไม่นาน แต่อาการกลับทรุดลงและเสียชีวิตในที่สุดด้วยอาการปอดติดเชื้อ ด้านชรัสเฟื่องอารมณ์นักร้องชื่อดังกล่าวว่าหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของเบสวี พัชรยากร ในช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า นั้นรู้สึกตกใจมากเนื่องจากอายุยังน้อยในวัย สามสิบหก ปี หลังจากการสอบถามเพื่อนๆทราบว่าเบสวีระยะหลังทำงานหนักและพักผ่อนน้อยมาก และล้มป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบออกจากโรงพยาบาลได้เพียงวันเดียวก็กลับเข้าไปใหม่ ติดเชื้อที่ปอด มีเลือดออกมากและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งเปิดร้านอาหารทำงานหนักพักผ่อนน้อยมาก ทางญาติกำหนดสวดอภิธรรมในเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาทีเป็นเวลา สาม วันทำการฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาที ณ เมรุวัดโบสถ์ย่านซื่อ สำหรับบรรยากาศในพิธีรดน้ำศพเบสวี พัชรยากรเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ทั้งบรรดาเพื่อนร่วมงานด้านงานเพลง และเพื่อนร่วมงานด้านการข่าว ที่ทยอยกันเดินทางมาแสดงความเสียใจและไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย จากการจากไปอย่างกระทันหันของนักร้องและพิธีกรรายการข่าวชื่อดังกันเป็นจำนวนมาก หลายคนยังช็อกจากการที่ทราบข่าวการจากไปอย่างกระทันหันทั้งที่อายุยังน้อย หลังจากผันตัวมาทำอาชีพเสริมด้วยการเปิดร้านอาหารในตัวเมืองอ่างทอง ที่ตนเองมีใจรักในการทำอาหารอยู่แล้ว จนเป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้าที่ได้มีโอกาสเข้ามาลองชิมรสชาติจนติดใจ สำหรับเบสวี พัชรยากรเป็นนักร้องที่มีผลงานเพลงมาแล้วหลายอัลบั้ม รวมถึงยังร้องเพลงประกอบละครหลายเรื่อง ซึ่งมีเพลงดังจากซีรีส์พี่ชาย My Bromance และยังเคยได้ออกอัลบั้มคู่กับศิลปินรุ่นใหญ่อย่างชรัสเฟื่องอารมณ์มาแล้ว โดยมีผลงานล่าสุด จากอัลบั้มเพลงประกอบละคร The Greatest Love Vol หนึ่ง และยังเป็นอดีตพิธีกรผู้ประกาศข่าว รายการทันข่าว ยี่สิบแปด ของสถานีโทรทัศน์ชื่อดังช่องหนึ่ง ในช่วงค้นความจริงกับเบสวี พัชรยากร หลังจะผันตัวมาเปิดร้านอาหารในสไตล์ที่ตนเองชอบในจังหวัดอ่างทอง